เอ้ยมื้อนี้
ว่าแต่มาหอดบ่ทันได้ลงน้ำอยู่เนาะ
บ่ค่อยได้ลงน้ำเด้อจ้าพี่น้องอยู่เทิงพู้ยแยงเพพี่น้อง เอ้ย อู้ยพี่น้อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ้อกันอยู่หน้าอีกคือเก่าจ้าพี่น้อง วันที่
สิบเจ็ดเนาะ
สิบเจ็ดจ้าสิบเจ็ดตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้าได้ยินเสียงอีกแล้วป่ะได้ยินเสียงอีกแล้วจ้าพี่น้อง
ครับผม มาลุ้นกันเบิ่งครับ สิมีหลายปานใดครับมีมีเสียงเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
ครับไปครับ
ไปจ้า มื้อนี้ลูกสาวก็มานำเด้อจ้าน้องป้ามีป้ามี
เต้นขนาดไหมป้ามี
<laughs>
เต้นแห้งขนาดมื้อนี้
จ้าไปจ้าไปลุ้นกันจ้า ลูกสาวเห็นพ่อกับแม่ยามเมื่อให้มานำแน่เพิ่นว่า โรงเรียนปิดเทอมเนาะจ้าเนาะไปจ้าไปลุ้นกันจ้าสิน้อยสิหลายซ้ำใด <laughs> พี่น้อง ลูกลูกลูกป้ามีมาบังลูกมาบังเอ้ยมื้อนี้
ว่าแต่มาหอดบ่ทันได้ลงน้ำอยู่เนาะ
บ่ค่อยได้ลงน้ำเด้อจ้าพี่น้องอยู่เทิงพู้ยแยงเพพี่น้องแยงเพ
ไปไปลงไปเบิ่ง
อ่ะเป็นจังไดลงเบิ่งเต้นขนาดจ้าพี่น้องมื้อนี้
คักเนาะวันนี้เนาะ
คิดว่าคักจ้า ลุ้นนำกันคือเก่าจ้าพี่น้อง
อู้เห็นแต่อยู่พี่เลยแม่ป้ามีพี่พี่ อุ้ย
มามาลูกสาวมายานะพ่อ
พี่พี่เต้นแต่อยู่พี่เลย
เอ้ย คักคักพี่น้องคัก
ว่าเมื่อวานถือหลายแล้วเนาะ
แม่จ้า
มาอยู่หนองแยงก็มีบ่
อยู่หนองแยงสิไปอยู่ไหนโยกแยงปูพอบะหมี่ในตีนนั่น
เออนี่ละ
อุ้ยขออนุญาตเว้าบ่สุภาพปานใดเด้อจ้าพี่น้อง
กำลังสิไล่ไป
อุ้ย คักมื้อนี้คักจ้าคักคัก กินหอดหอมหอมจ้าเพราะว่ามีลมแน่เนาะ
ครับ
อากาศเริ่มเย็นจ้าพี่น้องบ้านแม่ปามี เอ้ย มื้อนี้คิดว่าใส่ถังบ่ได้ แม่นบ่
อิดวายครับ
พี่น้องพี่น้อง มึงเลยจ้า มื้อนี้ใส่ถังบ่ได้จ้า เอ้ย คักคักไปนั่นลูกสาวมานำบ่
แม่นหวาน นั่งอยู่สาวมันนั่น
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวหายังหมัดก่อน
หายังมัดไว้เด้อ ได้ยินเสียงตั้งแต่ อยู่ทางเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับ มื้อวานว่าคักเลยครับมื้อนี้คักกว่ามื้อวานครับ
ลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง สิหลายซ้ำใดจ้ะบุ้ยเสียงเต้นเสียงเต้น ลมหนาวเริ่มมาสองวันแล้ว นี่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  <laughs> หมู่บ้านฮาโลจ้าพี่น้อง
ประมาณเนาะ
จ้ะเมื่อวานนี้ได้ประมาณห้าโลจ้ะ มื้อนี้แม่ปามีว่า กลัวมื้อวานจ้า เมื่อวานนี้ให้เฮายามใส่กันกับ เห็นเลยเนาะ
แมนครับ
มื้อนี้
วันนี้ หาเฮ็ดแล้วครับ เวลาห่างกันแห้งเนาะกันสิเอาไว้นำกันครับก็เลยแยกเป็นคลิปต่างหากครับ
แม่นจ้า อื้อคักคัก อู้ย แข็งพี่น้องแข็ง บุ้ย
เปิด เปิดทางนี้เนาะ
จ้า
พอได้ซองเบิ่งครับ
ให้พี่น้องซองให้พี่น้องเบิ่งให้พี่น้องซองในแยงเลยจ้ะ ว่าอยู่จังไดเนาะพอปะมีเนาะ
ครับ
เป็นจังไดลูก มีกบนำห่วยลูกคือตาดีแท้
เอาพอคือบ่เห็นกบ
ลูกคือตาดีแท้แม่ก็พอคือบ่เห็น ปามีตาดีเห็นกบแม่นบ่ เอาสิแม่นความปามีบ่ปามีว่าเห็นกบ ลูกสาวก็อยากมานำมื้อนี้เห็นพ่อกับแม่เอาเมื่อเมื่อวานจ้ะ
อีกหลายเนาะวานเนาะ
จ้า ช่วงนี้ก็โรงเรียนปิดโรงเรียนจ้ะพี่น้องปิดเทอมเนาะ เฮามาฮอดนาก็ บ่ายเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ บายเลยครับ เดี๋ยวขอซองเบิ่งข้างในครับ
จ้า อือ อู้ยพี่น้อง ปลาคอปลาดุกคือเก่าจ้า โอ้โดดใส่ <laughs> โอ้ย
เนาะข้างในครับ
เอ้ยค่ะค่ะอู้ตัวนั้นพอปะมี อู้ยตัวนี้ เห็นบ่พอปะมีเห็นบ่นั่นน่ะเห็นหัวบ่
นี่บ่ ตัวใหญ่นี่บ่
แม่น
เออ
ต้มสมต้มสม ปลาเข็งก็มีแต่แม่งามๆปลามีบ่แม่นเห็นปลาเข็งบ่ละลูกเป็นกบ อู้ไปไปเอาไปเทพี่น้องเอาเบิ่ง เอาเอาจับไปแล้วบ่
มัดไปแล้วมัดรัดไว้แล้ว
มาเลยบ่
นี่มัดรัดไว้นี่
เอ้ย
ยกเนาะ
เอียงมาทางพี่พ่อปะมีเอียงมาทางอันอันเพิ่น
นี่บ่
แม่น เอ้ย แข็งอิงติ่งเอ้ย ปาดพี่น้อง
เอ้เนาะ
จ้าจ้ามาขึ้นมา โอ้ยให้แม่ปะ
อุ้ยแข็งแห้ง
ให้แม่ปะมีย่อย่อบ่ได้จ้ะ เอ้ยพี่น้อง แข็งอิงติ่ง
แขนสั่นเลย
แข็งสันเลย
เทใส่ถังได้อยู่บ่นี่
เฮ็ดใส่ทางบ่ได้ดอกคันบ่ใส่สอบ
เอาเดี๋ยวจอนเข้ามาอีกก่อน
มาจอนเขาอีกบ่
จอนไปอีกจอนไปว่าหยัง จอน
<laughs> ภาษา
มัดเข้าอีก
ขยับเข้ามาอีกเนาะ
จ้า
เอาเบิ่งทึ่งๆอยู่บ่แม่เบิ่ง
เบิ่ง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 ทั้งถึงทั้งโขกเนาะพอปะมีเนาะเอาขึ้นจากน้ำแล้วจ้ะ
ครับ
นี่จ้าพี่น้องเอาขึ้นมาเลยจ้ะ เอ้ย
ดีก็เป็นในๆบ่
แม่นแม่พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่ง
ก็แคบแน่เนาะเพราะว่าขยับเขาอยู่
อึบ อู้ แม่บ่มียกบ่ขึ้นเลยจ้ะ ปลาเข็งก็มีแต่แม่งามๆจ้ะหลักๆก็สิปลาดุกเนาะพ่อโอ้ ปลาคอเนาะพ่อบ่มีเนาะ
แม่นครับ
มื้อนี้มีตัวใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง เอาเทใส่สอบจ้ะพ่อป้ามี่ สิเทใส่ถังให้พี่น้องเบิ่งอยู่หน้าก่อนจ้ะว่ามื้อนี้ สิน้อยสิหลายส่ำใดจ้า
เตรียมคุบเด้อลูก
ป้ามีไปอยู่ข้างทางนี้ก็ได้ลูก ไปอยู่ข้างทาคูบซอยพอเดี๋ยวเพิ่นสิแล่นลงน้ำ
ปลาเข็งบ่
ปลาเข็งติแต่พอป้ามี
ปลาเข็งก็เห็นบ่ทันหลายนะ
เขาก็พอเกี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง เหลืองแห้งเลย อ้าวเทเลยอื้อ เข่งพี่น้องเข่ง <laughs> ลูกลูกสิไปคูบแล้ว ของว่าให้ไปคูบเนาะ เบิดแล้วบ่พ่อป้ามี่ มื้อนี้เป็นจังไดเกือบเต็มถังบ่
เกือบ
นั่นยังอยู่ได้ยังอยู่ได้ในแยงน่ะ
มีปลาเข็ง
อ่ะเก็บขึ้นมาอันตัวเพิ่นโดดออกนะ เดี๋ยวแม่ปามีพาไปเบิ่งในถังจ้ะพี่น้องมื้อนี้ มื้อนี้คักจ้ะพี่น้องคักไปหนาเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับ
ปื้
แห่งหนาวแห่งลงดีครับ
ย ถังสีเด้อจ้ะพี่น้องถังสีใหญ่จ้ะ ผลงานมื้อนี้ยามปลามานกว่าว่านจ้ะพี่น้อง เมื่อวานว่ามานมื้อนี้มานกว่า
แต่ว่าสัญญาณมีปลาเข็งเนาะ
แม่นจ้ะ
เริ่มเห็นปลาเข็งครับ
ปลาเค็งนี่
ปลาเข็งปีนี้โตงามครับ
แม่นจ้ะปิ่งตำบักทั่วเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
กลับไป
ปีนี้โตงามแห้งครับ
แม่นจ้ะปลามีแต่โตงามๆเนาะปีนี้เนาะ
ครับผม
ฝนตกดี
ว่า หลังปีก็ทอกี่โมงบกนี่เนาะมันใหญ่บ่ทันครับปีนี้ใหญ่ครับงาม
แม่นจ้า เอาไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านอีกเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องว่า แม่ปลามีเห็นปลาคอตัวหนึ่งตัวใหญ่แห้งจ้ะเดี๋ยวไปให้เบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อจ้า
โอ้
โอ้โดดค่ะเลยจ้ะ
ขึ้นเขาเองเลย
เอาดีๆเลยลูก
อย่าลงหลุมนั้นเออ
เอาดีๆโอ้มื้อนี้ลูกสาวมาจ้ะ อืม
เอาเบิ่งอยู่บ่แม่เบิ่ง
ใส่ตัวใหญ่ <laughs> บ่แม่นมีตัวใหญ่กว่านี้อีกอยู่พูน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 นี่นี่พี่น้องนี่ มามามา นี่ หมู่บ้านใหญ่มื้อนี้แฮงใหญ่กว่าบ้านนะพ่อว่ามีเนาะ
ครับ
เอาหมานจ้ะหมาน เอ้ย
อุ้ยเข่งครับเข่งกว่ามือว่านครับ
ยกไม้เบิ้งพอปะมียกไม้เบิ้ง โอ้เก่งเก่ง
เบิ่งหน้าตา
<laughs> เอาขอดใบคือเก่า
อ่ะสิบบ่อยู่เนาะแม่พ่อมีสิบกว่าครับ
แม่นจ้า
ว่า อู้สิบกว่าโลครับมัน
มันเนาะ
หมานครับ แห่งหนาวแห่งถือดีครับ
ก็มัดไว้คือเก่าจ้า
ไปลุ้นเบิ่งมือหนาเนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
มือต่อๆไปครับ
ลุ้นน้ำกันไปเรื่อยๆคือเก่าละจ้าพี่น้อง ลุ้นจนกว่าว่าน้ำสิเบิดเนาะพอปะมีเนาะ
แม่นครับ สิเกี่ยวเขาเลยสิปล่อยน้ำออกเลยครับมัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บ่มีกบจ่อย
อืม
ลูกเห็นปลาเข็ง ลูกก็ว่ากบ
ข้อแหกออกอีกเนาะ มือหนาครับมันอันนี้แหกออกอีก
เทยากบ่ ยามปลานี่เอามานำได้อยู่จ้ะแต่ว่าข้าวปลาเห็ดบ่ได้เอาไปเนาะพ่อบ่มีเนาะ
ครับยุ่งกะหลายครับจักสิได้มายามใดเนาะ
จ้า
เก็บก็จัก สิได้เก็บไว้ปานใดครับ
สิแบกบ่พ่อปะหมี่ แบกหรือสิใส่ถังคือเก่า
แบกแบกเลยเอาใส่ถัง
เอ้ย คักพี่น้อง ไปจ้ากลับบ้านไปเบิ่งผลงานกันอีกเทื่ออยู่บ้านจ้า เข่ง
จริง กลัวว่านนี่อีก
<laughs> ฮอดบ้านแล้วจ้า
ฮอดบ้านเลยครับมื้อนี้สิสั่งให้เบิ่งเนาะ
แม่นจ้า
ครับผม ประมาณคร่าวๆสิถือบ่ครับ สิบเอ็ดโลเนาะสิบเอ็ดโลกว่าๆครับ
สิบเอ็ดโลจ้ะ ให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะพี่น้อง คาดการณ์ว่าสิบโลเนาะ
ครับประมาณสิบกว่าโล
เทให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก เทใส่เข่งบาดนี้ เบิ่งความสวยงามของปลาจ้ะพี่น้อง ตามสิมาฮอดบ้านก็ไกลเติบเนาะ
ครับ
นี่วุ้ย สุดยอดจ้ะพี่น้องนี่ตัวนี้ขึ้นมาเทิงแล้ว
ตัวนี้เนาะ
จ้า
ครับ
ใหญ่กว่าหมู่ของมื้อนี้เนาะ
มีแต่ตัวงามๆอยู่เนาะแม่ปะมีเนาะ
จ้า
มันมีเงียนปลาดุกอยู่
<laughs>
โอ้โห
โอ้นั่นๆๆๆๆขนาดใส่เข่งเด้อจ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ามื้อนี้หมานกว่าทุกมื้อเลยจ้า
กึกกึกครับ
ครับผมคันมักคลิปลักษณะแบบนี้เนาะแม่ป้ามีเนาะ
จ้า
หากินตามฤดูกาลครับว่าสิยามลีหรือว่าหาเห็ดหาปูหาปลาครับ ตามฤดูกาลเนาะได้ก็ฝากไว้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่เนาะ
จ้า จ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าพี่น้อง แม่ปามีพ่อปามีก็ฝากไว้นำอีกเด้อจ้าพี่น้องคลิปหนึ่งจ้าหาปลาจ้ามื้อนี้ยามปลาลีปลาตอนเนาะจ้าหมานสุดยอดจ้า